สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมเครื่องล้าง Ultrasonic Cleaner ของแท้กันนะครับ ผมก็สั่งมาอีกเพื่อที่มาใช้งานแล้วก็มารีวิวนะครับ เครื่องล้างเครื่องนี้ก็จะกำเนิดขึ้นอัลตราโซนิกขึ้นมาเพื่อสร้างให้โมเลกุลอากาศ พวกสนิมพวกอะไรพวกนี้สั่นสะเทือนแล้วก็หลุดออกมานะครับ โดยคุณสมบัติของเขาก็มีคร่าวๆอยู่ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ เห็นเขาบอกว่าตัวฝาตัวตะแกรงอะไรพวกนี้เป็นสแตนเลสทั้งชุดเลย รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ มีหลายขนาดมากเลยนะ ผมสั่งขนาด 0.8 ลิตรมานะครับ ซึ่ง 0.8 ลิตรเองก็จะมี 2 รุ่นมี 008S แล้วก็ 008 นะครับ ผมสั่ง 008 มาก็คือคลื่นความถี่เขาจะเป็นคนละคลื่นกันต่างกันนิดหน่อยนะครับ มาดูคู่มือกันก่อนนิดนึงนะครับสำหรับคู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษนะ มีคู่มือการใช้งานตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีลักษณะส่วนประกอบนะครับคำอธิบายแต่ละปุ่มมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม timer มีสวิตช์ on off นะครับ ก็คือเริ่มต้นแล้วก็หยุด แล้วก็ถัดมาจะเป็นฟังก์ชันในการลดฟองลดแก๊สนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตัวเลขบอกเวลานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กคอมพิวเตอร์เลย ก็เสียบปลั๊กเสียบไฟบ้านนี่แหละนะครับ ฟังก์ชันด้านล่าง แล้วก็สเปคก็ตามนี้ ของผมเนี่ยรุ่น 008 นะครับ ก็จะเป็น 42 กิโลเฮิรตซ์เป็นคลื่นความถี่นี้ แล้วก็ความจุ 800 ml นะครับกำลังของคลื่นอัลตราโซนิก 35 วัตต์นะครับ ซึ่งรุ่น S เนี่ยจะกำลัง 60 วัตต์ ก็น่าจะทำความสะอาดได้แรงกว่านั่นเองนะครับ มาดูตัวสินค้าครับ สินค้าเทียบกับมือผมไม่ใหญ่นะ ก็ใช้กับแว่นตาได้เท่านั้นนะครับ ใหญ่กว่าแว่นตาก็ไม่ได้ละ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม power ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มกดครับ กด time ก็จะขึ้นเวลาตรงนี้ให้นะครับ เวลาเขาจะเป็นวินาทีนะ จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้ก็จะเป็น on off นะครับ แล้วก็ปุ่มลดแก๊สประมาณนี้นะครับ ด้านล่าง โอ้โห สแตนเลสทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นลายสวยด้วยนะครับ ค่อนข้างออกแบบมาได้ดูดี ตัวนี้มีระบายความร้อนอยู่ มีตัวเต้ารับเสียบไฟบ้านนะครับ ซึ่งสายไฟก็จะเป็นสายลักษณะคล้ายๆสาย PC เลยครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กขากลมเต้าใหญ่นะครับ แข็งแรง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหัวแบบนี้เลยนะครับ หัวทั่วๆไปนี่แหละ ตอนนี้เขานิยมหัวแบบนี้กันกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ พวกหม้อพวกอะไรก็สายแบบนี้ สายก็ความยาว 1 เมตรนะครับสำหรับการใช้งานคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ส่วนตะแกรงนะครับ เขาก็ให้ตะแกรงมาด้วย เนี่ยพอดีเลย แต่พอใส่ตะแกรงแล้วมันจะปิดไม่ได้นะ อยากจะให้ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ มันจะปิดไม่ค่อยสนิทก็ปิดกันกระเซ็นได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าจะปิดสนิทเนี่ยต้องเอาตะแกรงออกนะครับ แล้วเขาจะปิดลงพอดีเป๊ะเลยเนี่ยครับ พอดีเป๊ะ แต่ผมก็จะล้างแบบนี้นะครับผมจะเปิดเอาไว้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะล้างให้ชมนะครับสำหรับการใส่ของเหลวก็คือใส่น้ำก็ได้ แล้วก็จะหยอดน้ำยาอัลตราโซนิกก็ได้หรือจะใช้ น้ำยาล้างจานผสมนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่หลักๆเขาจะใช้คลื่นความถี่มา กระเทาะพวกสนิมโดยการทำให้ออกซิเจนหรืออากาศในนี้ครับสั่นนั่นเองแล้วเขาจะทำให้สนิมกระเทาะออกมาหลุดออกมานะครับเดี๋ยวมาลุยกันเลย โอเค เขาจะมีสวิตช์ตรงนี้นะต้องเปิดสวิตช์ก่อนถึงจะเริ่มมีไฟตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับเริ่มที่300วินาที6 5 30ก็คือ60วิคูณ5หมายถึง5นาทีนั่นเองนะครับ เริ่มต้นที่5นาทีเดี๋ยวมาดูคู่มือเขาก่อนนะครับเขาอธิบายไว้ตามนี้ เรื่องเวลาตามนี้นะครับ เริ่มต้นเขาจะกระโดดมาที่300คือ5นาทีนะครับตัวนี้ เหมือนจะบอกว่า นาทีครึ่ง2นาที2นาทีครึ่งเนี่ยครับประมาณนี้5นาที แล้วตัวนี้เป็นนาทีนะครับผมแปลงจากวินาทีเป็นนาทีก็คือหารด้วย60นะ ตัวนี้6นาทีนะครับ ข้ามมาตรงนี้ นะครับ900ตรงนี้ก็คือ15นาทีนั่นเองนะครับ กลายเป็น18นาทีแล้วก็21นาที24นาทีอันนี้ก็กดวนไปนะครับ ดูลักษณะการกดของเขาก็คือกดวนไปจะประมาณนี้นะครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ตัวนี้ก็15นาที18นาที เริ่มประมาณนี้ นี่เป็นวิธีใช้งานนะครับ ผมก็จะล้าง5นาทีนะ เอาเบื้องต้นไว้ก่อน โดยที่ผมจะใส่น้ำเข้าไปเป็นน้ำเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ใช้น้ำเปล่าก่อนเลย คิดว่าโดยปกติแล้วใช้น้ำเปล่าก็น่าจะได้ผลนะครับ อย่างน้อยๆคือทำให้โมเลกุลอากาศสั่นได้สนิมออกได้ก็พอใจแล้ว โอเคผมจะใส่ตัวนี้นะลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ กด on off นี่เลยครับเริ่มครับ มาดูใกล้ๆกัน สังเกตใกล้ๆครับ จะเห็นลักษณะของการสั่นนะครับพอสั่นแล้วจะมีคราบค่อยๆหลุดออกมานะครับ กรณีที่ต้องการหยุดเพื่อกลับด้านสิ่งของนะครับก็คือกดตัว on off นี่นะครับ1ครั้ง นี่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหยิบ แล้วก็ออกมากลับด้านนิดหน่อยแล้วก็กดอีกทีนึงครับปุ่มแดงนะครับ หลังจากผ่านไป 5 นาทีมาดูครับ ตัวเครื่องไม่ร้อนนะครับ มีอุ่นเล็กน้อยฝั่งด้านขวานะครับ นิดนึงด้านบน มาดูกันครับ สนิมบางส่วนที่เป็นสนิมแข็งๆลึกๆเนี่ย ก็ไม่หลุดนะครับ จะมีบริเวณนี้หลุดมานิดนึงนะครับ เข้าใจว่าคงเป็น ลักษณะของสิ่งที่คลื่นอัลตราโซนิกทำความสะอาดไม่ได้ แต่ก็หลุดไปเยอะนะครับ เข้าใจว่าน่าจะต้องใช้เวลานานกว่านี้ อาจจะหลุดไปมากกว่านี้ แต่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันคงไม่หมดเพราะมันลึกมาก คงจะต้องขัดแทนนะครับ ขัดด้วยแปรงเหล็กก็น่าจะโอเคกว่า มาชมอีกชุดหนึ่งครับ ตัวนี้ ผมเอากุญแจมาวางนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูเหมือนความสกปรกที่หลุดออกง่ายๆจะเป็นความสกปรกจากสนิมมากกว่านะครับ ส่วนความสกปรกอย่างอื่นที่มันรู้สึกฝังแน่นมันจะไม่หลุดนะ เหมือนเอาไว้เคาะสนิมเป็นหลักนะครับ กรณีที่คุณต้องการพลิกสิ่งของที่กำลังล้างอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กลับด้านได้นะครับ เหมือนเขย่านิดนึงครับ สังเกตดูด้านล่างนะครับ เนี่ยเลอะๆนะ ค่อนข้างเลอะนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิม เขย่าได้ครับนิดหน่อยไม่เป็นไร โอ้ สังเกตดูนะครับ ฝุ่นออกเยอะเลย ดูควันตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ควันตรงนี้มันออกมา บริเวณครีมนะครับ สังเกตดูดีๆ มันจะเป็นฝุ่นผงที่เป็นควันออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ผมลดเสียงดังโดยวิธีการเอาทิชชู่มาลองตรงนี้นะครับทำให้ลดเสียงไปได้เยอะพอสมควร ตอนนี้ก็เสียงแทบจะไม่มีเลยนะครับ โอเค 15 นาทีผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็ผมตั้งไว้ก่อนอันนี้ 900 นะ 15 นาทีกับการล้างทั้งชุดนี้นะครับ เราสามารถจับเขย่าแบบนี้ได้เลย โอเค มาดูใกล้ๆกันครับ โอ้โห สังเกตด้านล่างนะครับ ด้านล่างค่อนข้างที่จะ เลอะเทอะสนิมออกมาเยอะเลยครับ นี่นะครับ ลองสังเกตดูก็จะมีสนิมมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านล่าง โอ้ น้ำก็จะอุ่นๆร้อนๆนิดนึง ค่อนข้าง ออกมาชัดๆ น่าจะเป็นเศษสนิมนะ สนิมเกือบหมด ก็จะเหลือแค่ส่วนที่ฝังลึกนะครับ สังเกตดูบริเวณเนี้ยเกือบหมดแล้วนะ เข้าใจว่าถ้าล้างไปอีกเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่เนี่ยน่าจะเป็นสนิมที่ค่อนข้างลึกนะครับ มันเอาไม่ออกแน่ๆ มันต้องใช้วิธีขัดอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าคลื่นอัลตราโซนิกมันก็สามารถล้างได้ระดับหนึ่งนะครับ พอมาดูส่วนที่เป็นตะขอเกี่ยวเนี่ยครับ พวกเนี้ยเมื่อกี้สนิมอยู่ค่อนข้างเยอะหายไปค่อนข้างเกือบหมดแล้วครับ ดูดีมากๆนะครับ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากตรงนี้ก็หายไปเกือบหมดแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ค่อนข้างออกไปเยอะครับเนี่ยสนิม ดูดีเลยของแท้เสียงเงียบด้วยนะครับ ก็จะเป็นคลื่นกระแทกซะมากกว่า เราเอาทิชชู่มาลองก็สามารถที่จะลดเสียงได้นะครับ ใช้งานได้ดี ไม่ใช่แรงสั่นสะเทือนนะ ตัวนี้เป็นคลื่นอัลตราโซนิกออกมาคลื่นแท้นะครับ ใช้งานได้ดี ผมเอามาให้ชมประมาณนี้เป็นตัวอย่างนะ นี่คือผลที่ได้จากการล้างด้วยคลื่นอัลตราโซนิกนะครับ จะมีสนิมที่มาจากอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของเราหลุดออกมาแบบนี้ ยืนยันว่าใช้งานได้ดีครับ วิธีใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ตามที่ผมอธิบายไปมีปุ่มอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาน้ำไปทิ้ง แล้วก็ล้างเช็ดให้แห้ง ตากให้แห้ง ก็ถือว่าเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมครับ วิธีการใช้งานเครื่องอัลตราโซนิกก็ได้ผลดี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะ ก็เป็นสแตนเลสทั้งชุดเลยทั้งตัวนะครับ ถือว่าโอเค การใช้งานก็นิ่งๆ ตัวนี้จะมีความร้อนนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะ อุ่นๆ แล้วน้ำเนี่ยก็เริ่มอุ่นๆร้อนขึ้นมาเลยนะครับ คิดว่าถ้าเกิดได้น้ำยาล้างอัลตราโซนิกมาหยอดลงไปสัก10 หยดเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะประสิทธิภาพดีกว่านี้นะครับ ก็เอามาสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ